ก่อนท่องเที่ยวนะคะ เรามารับประทานอาหารเช้านะคะ ด้วยผัดยอดกระหล่ำค่ะ
เต็ม
มีหมูค่ะ หมูนี่สองวันแล้วนะคะ อ่าตอนนี้ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ เพราะว่าอยู่อุณหภูมิที่
เฮ้ย
สี่องศานะคะ
พรานป่าเรา
อ่า
ไม่ได้ดูเลย
ตอนนี้พรานป่าเรามาแล้วนะคะ อ่า แต่ต้องเติมพลังก่อนนะคะพวกเราก็คือ ผัดน้ำมันหอย นะคะ กับยอดกระหล่ำนะคะที่เรา จับมาเมื่อเช้านะคะ นี่เลยค่ะ สดๆเลยค่ะ นี่อ่าสดๆเลยนะ
เออ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ของยิ่งของดังยิ่งอร่อย
ใช่แล้ว แต่ว่าเออจะมีเครื่องปรุงก็คือพริกอะไรนะคะพริกดอยนะคะ เป็นเป็นเป็นชุดชุดผัดเลยนะคะก็จะเป็นพริก แล้วก็ ใส่เกลือ อยู่ในที่เดียวกันแต่ไม่ใส่ผักนะคะ บรรยากาศการ เอามีสำลักด้วย คุณครูทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ แต่ว่าคุณครูสามารถ รู้วิธีนะคะ แบบทำได้เมื่อคืนทานแบบว่าเสร็จแล้วก็เข้าห้องน้ำเลยฮะใครลด หุ่นได้ก็คือต้องทานผักชนิดนี้เท่านั้น เดี๋ยวเก็บไปฝากนะคะพรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ จะสุกแล้วนะคะ เย้ต้องผัดให้สุกนะคะ อ่า
ทำกับข้าวเยอะ